One, two, three, come on!
Sorry ass DJ.
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Unging oh la la นะคะ สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะอุ๋งอิ๋งจะพาทุกคนไปสัมผัสกับฤดูออทัมค่ะ หรือฤดูใบไม้เปลี่ยนสีของประเทศแคนาดากันค่ะ บรรยากาศดีสวยงามมากค่ะ และยังมีกิจกรรมดีๆ สนุกๆให้ทำเยอะเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ อุ๋งอิ๋งจะพาไปบุกสวนแอปเปิลของที่นี่กันค่ะ และยังมี 10 อันดับนะคะของสวนแอปเปิลของประเทศแคนาดามาฝากกันค่ะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ อุ๋งอิ๋งก็ได้ขับรถนะคะ ชมวิวมาเรื่อยๆค่ะ ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วสวยงามมากจริงๆค่ะ การเลือกเก็บแอปเปิลของที่นี่นะคะ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมในช่วงออทัมที่โดดเด่นมากค่ะ ซึ่งจะมีราคาไม่แพง เราสามารถที่จะถ่ายรูปและสนุกสนานกันทั้งครอบครัวเลยค่ะ เรามาชมบรรยากาศโดยรอบๆไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เก็บแอปเปิลได้ในระหว่างเดือนสิงหาคมถึงเดือนตุลาคมค่ะ ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ ตรวจสอบสถานที่แต่ละแห่งก่อนออกเดินทางเพื่อยืนยันเวลา เช็คดูด้วยนะคะว่าว่างไหมเผื่อคนเยอะค่ะ แล้วในที่สุดนะคะ เราก็มาถึงสวนแอปเปิลของที่นี่กันค่ะ เราไปชมบรรยากาศของสวนแอปเปิลที่นี่กันเลยค่ะ สำหรับความสุขอย่างหนึ่งนะคะของการเก็บแอปเปิลจากฟาร์ม คือการได้ค้นพบและชิมแอปเปิลสายพันธุ์ใหม่ๆ ที่หาซื้อไม่ได้ตามร้านค้าทั่วไปค่ะ วิธีที่ดีที่สุดนะคะในการดื่มด่ำกับความกรอบฉ่ำก็คือการที่เราไปเลือกด้วยตัวเองค่ะ เรามาเริ่มเก็บแอปเปิลไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ฟาร์มยอดนิยมหลายแห่งของที่นี่ค่ะ ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่มีมูลค่าเพิ่ม เช่นมีบริการขนมอบสดๆร้อนๆ มีกิจกรรมต่างๆให้เลือกทำมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเขาวงกตสวนสัตว์ และสามารถที่จะนั่งรถแทรกเตอร์นะคะ ชมสวนได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ แม้ว่าคุณจะไม่ได้มีการวางแผนที่จะมาเก็บผลไม้นะคะ ให้เพียงพอสำหรับการทำพายอย่างเดียวนะคะ แต่ยังมีเหตุผลที่ดีมากมายค่ะ ที่จะเลือกท่องเที่ยวในชนบทด้วยตัวของคุณเองค่ะ คุณสามารถที่จะเลือกเก็บแอปเปิลได้หลากหลายในฤดูกาลนี้ค่ะ อาจคิดค่าธรรมเนียมเข้าชม หรือค่าใช้จ่ายขั้นต่ำต่อคนค่ะ แต่โดยทั่วไปนะคะจำนวนเงินจะถูกเก็บตามจำนวนกิจกรรมพิเศษ ที่เสนอในสถานที่ในช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวค่ะ และแน่นอนค่ะ ที่นี่นะคะยังมีฟาร์มที่คุณสามารถเข้าได้ฟรีค่ะ แต่หลังจากที่เก็บแอปเปิลเสร็จนะคะ ราคาจะขึ้นอยู่กับน้ำหนักของแอปเปิลค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ อุ๋งอิ๋งยังมีเคล็ดลับการเลือกแอปเปิลอย่างถูกต้องมาฝากกันด้วยค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถชมคลิปย้อนหลังได้ค่ะ เดี๋ยวอุ๋งอิ๋งจะทิ้งคลิปไว้ท้ายคลิปนี้เลยนะคะ สำหรับ 10 อันดับนะคะของสถานที่ในการเก็บแอปเปิลในประเทศแคนาดานะคะ จะมีที่ไหนบ้างสามารถดูรายละเอียดได้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เก็บแอปเปิลเสร็จแล้วค่ะ ระหว่างทางกลับบ้านอุ๋งอิ๋งจะพาไปชมบรรยากาศที่สวนสาธารณะที่นี่กันค่ะ สวนสาธารณะที่นี่นะคะ ถือว่ากว้างใหญ่สวยงามมากค่ะ บรรยากาศดีมากๆจริงๆ ใครที่มีโอกาสมาเที่ยวประเทศแคนาดานะคะ อย่าพลาดฤดูออทัมน์ค่ะ อากาศดีไม่หนาวไม่ร้อนค่ะ ใบไม้เปลี่ยนสีสวยมากจริงๆค่ะ
ที่นี่นะคะยังมีสวนสนุกให้เด็กๆเล่นกิจกรรมด้วยค่ะ
Le premier qui est arrivé.
Ah ouais, c'est qui?
C'est moi.
Ouais.
เรามาเดินชมบรรยากาศโดยรอบๆไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ อุ๋งอิ๋งขอตัวลาไปก่อนค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณค่ะ ลืมกดติดตามนะคะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปค่ะ